สวัสดีค่ะไม่สูงค่ะสวัสดีค่ะเหมือนนี่ก่อนบางยากับน้อง Buakaew KengTung แทงเหมือนเก่ายอค่ะเหมือนนี่น้องแก้วที่ป้าปีปีน้องๆเฮากะเอาโคตานขึ้นวัดตี วัดปอกกัดค่ะวัดเตที่มีวิวบรรยากาศจะฮือแล้วที่เปลี่ยนจะฮือก้อยๆเฮาไปตัวจอมกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องแก้วก็จะพาทุกคนนั้นไปงานบุญค่ะแต่งชุดขาวแบบเต็มยศเลยนะคะไปงานบุญนะคะก็คือ งานบุญตั้งธรรมเนาะ ตั้งธรรมวิสันตละ วันนี้จะเป็นการแห่โคตานขึ้นวัดนะคะน้องแก้วก็จะไปแห่โคตานขึ้นวัดว่าแต่วิวบรรยากาศจะเป็นอะไรยังไงแล้วจะมีอะไรยังไงบ้างนะคะวันนี้น้องแก้วจะไป2งานนะคะจะพาทุกคนไปดูว่าคืองานอะไรแล้วจะมีอะไรพิเศษบ้างอะไรยังไงเรารอติดตามชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนไปเลยค่ะ อันนี้คือวิวบรรยากาศตอนที่เราไปนะคะบอกได้คำเดียวว่าวันนี้หมอกหนามากหมอกคือแบบติดกันหมดเลยนะคะ มองไปทางไหนก็มีแต่หมอกเหมือนเรายังไม่ตื่นนะคะ <laughs> อากาศก็หนาวเย็นมากเลยค่ะวิวบรรยากาศระหว่างทางที่เราไปก็จะประมาณนี้นะคะ ที่เชียงตุงเนี่ยจะหนาวอีกประมาณเดือนกว่าๆถึงจะเข้าหน้าร้อนนะคะ เดือนกว่าๆเนาะเกือบ2 เดือนเลยมั้งคะ เดือนสี่ตอนนี้คือเดือนสี่ใช่ไหมเดือนสี่ก็1 เดือนเต็มๆเดือนห้ามันถึงจะเริ่มร้อนนะคะเพราะฉะนั้นก็อีกประมาณเดือนกว่าๆก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ ก็วิวบรรยากาศนี้ถ้าหากว่าหน้าร้อนก็ไม่ได้เห็นแล้วเนาะ นี่ค่ะ เราสองคนแม่ลูกแว้นไปนะคะวันนี้ <laughs> และอันนี้ก็จะเป็นการแห่โคตานนะคะ แห่โคตานแห่โคตานขึ้นวัดนะคะก็จะมีการ ตีระฆังและก็ตุงด้วยนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นเจ้าภาพนะคะใส่ชุดขาวนะคะ
ปาริสุทัง ปาริจากัง นิปานา ปัจจโย
แล้วก็จะตามมาด้วยโคตานหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ วิวบรรยากาศยามเช้าแบบหมอกลงนะคะ <coughs> บอกได้คำเดียวว่าหนาว ตอนแรกมากลัวว่าเอ้ยน่าจะไม่ทันแล้วมั้งแต่ก็ทันอยู่นะคะ <laughs> คุณแม่น้องหอมนวลนะคะ อันนี้คุณยายหาลอยอ่ะเออแล่แล่ <laughs> แล้วข้างหลังก็จะเป็นกองมองเซิงนะคะ
ไทยเนาะ
เอาค่ะเอาสองนิ้ว เออเอาค่ะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นโคตานเนาะ
นามามิหัง สาธุอาหังวันตามิ อันทากุติง พุทธัง ธัมมัง สังฆัญจา พุทธาติปา
อันนี้ก็จะเป็นบรรดาโคตานเนาะ หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ นี่ กระบุงค่ะ แล้วก็ศาสตร์นะคะ อันนี้เราจะเรียกว่าถังจะนะคะ โคตานก็คือที่นู่นมันจะมีที่ตรงนั้นนะคะมันจะมีลำธารเนาะก็ต้องแบ่งกันข้ามมานะคะ ก็เลยทยอยมาทีละนิดทีละนิดนะ และเราปั่นเวียนรอบเวหารเสร็จแล้วก็จะเข้าเวหารนะคะก็เอาช้างเอาม้า มานำนะคะ
ปันออกกันเลย มันออกไปหากันเลย
และตอนนี้โคตานก็เข้ามาในวัดเสร็จสิ้นแล้วนะคะก็จะมา เรียงลำดับ จะเอามาวางและเรียงลำดับแล้วก็วางไว้ให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งธรรมเนาะและหอพานี่อันนี้เราเรียกว่าหอพาขลัดเยิงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ หอพา อันนี้ที่วัดบานเป่ากัดนะคะทุกคน เป็นการแห่โคตานขึ้นวัดแล้วก็เอาโคตานเข้ามาไว้ในวัดนะคะ นี่ก็จะเป็นเจ้าภาพเนาะ ใส่ชุดขาวนะคะ หลังจากที่เราเอาโคตานเข้าไปไว้ในวัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะเป็นการทานข้าวนะคะ ผู้ที่มาร่วมเอาโคตานขึ้นวัดเนาะ ก็มานั่งทานข้าวที่ตรงนี้ได้นะคะ คือวิวบรรยากาศในการทานข้าว การทานข้าวก็กับข้าวก็จะมีหลายๆอย่างนะคะ ตามภาพเลยเนาะ จะบรรยายไม่ค่อยเป็น ก็จะเป็นฝ่ายผู้หญิงเนาะ จะนั่งแบบโต๊ะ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 คนละโต๊ะอะไรประมาณนี้นะคะ <coughs> ยามเช้าคือเราตื่นเช้าแล้วก็แต่งตัวแล้วก็ออกมาเลยไม่ได้ทานข้าวเช้าที่บ้านนะคะ เพราะฉะนั้นก็มาทานที่งานนะคะ มาแต่เช้าเนาะ อันนี้เช้ามากเลยนะคะ มาทานข้าวเช้าด้วยกันค่ะ ไม่แน่ใจว่าประเพณีที่ไทยกับประเพณีที่เชียงตุงจะเหมือนกันไหมนะคะ แต่ประเพณีที่เชียงตุงเป็นแบบนี้เนาะ ก็เหมือนหรือไม่เหมือนอะไรยังไงก็ฝากคอมเมนต์บอกน้อง Buakaew ด้วยนะคะ แล้วตอนนี้ที่นี่ก็กำลังจะจัด จะบอกยังไงอะ จัดเครื่องผู้เราทำบุญให้ผู้ที่ล่วงลับใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือเครื่องห่มนุ่งนอนครบชุดทั้งหมดนะคะ เราก็จะเอามาไว้ที่ศาลา อันนี้คือศาลาที่ร่วมทำบุญนะคะ ให้กับผู้ที่ล่วงลับนั่นเองค่ะ ก็จะจัดเสื้อผ้าไว้ที่นี่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าภาพนะคะ มานั่งถ่ายรูปด้วยกันเนาะ เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ บรรยากาศในวัดก็จะประมาณนี้นะคะ ข้างนอกก็คือทานข้าวกันอยู่ เจ้าภาพก็พอมีเวลาว่างนิดหน่อยก็จะมาเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกนั่นเองค่ะ แล้วอันนี้ก็กำลังจะ บล็อกตอนกลมนะคะ ต้นกลมก็จะมี2แบบเนาะ จะเป็นสีแดงกับเป็นสีเขียวนะคะ สีแดงคือ ที่เราทำบุญนะคะ ในณปัจจุบันของเราเนาะ สีเขียวคือทำบุญให้กับผู้ล่วงลับไปแล้วนั่นเองนะคะ <coughs> เราก็จะมีการใส่ตุงแล้วก็ เดี๋ยวจะก็คือคล้ายๆเหมือน เอาปักขึ้นไปแล้วมันก็คือตุงนั่นแหละค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ อันนี้ก็คือตุงเนาะ อันนั้นก็คือเจ้าภาพกำลังใส่เครื่องนะคะ คล้ายๆเหมือน อันนั้นจะเป็นน้องแก้วก็ไม่ค่อยแน่ใจ <laughs> เพราะว่ามัน น้องแก้วไม่ได้อยู่ในสังคมนี้นานเนาะ เพิ่งเข้ามาในสังคมนี้ก็เลย เพิ่งเข้าใจ ประมาณนี้นะ <laughs> ไม่อยู่นานก็หลงๆลืมๆ <laughs> ประมาณนี้ค่ะ ต่างคนก็ต่างช่วยจัดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการจัดต้นโคนะคะ ต้นโคเนาะ ถ้าเป็นภาษาไทยก็คือต้นเสื้อผ้า นี่นะคะก็จะมีทุกอย่างเลยนะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็นหอพระธรรมที่เราจะสวดนะคะขึ้นไปสวดพระธรรมนี่พระธรรมที่จะสวดก็ประมาณนี้ และนี่ค่ะต้นโคก็คือจะมีทุกอย่างเครื่องทุกอย่างนะคะเครื่องครัวทุกๆอย่างทุกๆชนิดนั่นเองค่ะ แล้วก็นาหอพาของเรานั้นก็จะต้องมีช้างกับม้านะคะนี่เลยช้างกับม้านะคะ อุ้ยแล้วอันนี้เขามีบัวด้วย ไม่เคยเห็นนะคะว่ามีบัวแต่ปกติไม่มีนะ อันนี้คือพิเศษหรือเปล่า น่าจะประมาณนั้นนะคะ
ทำพิธีใหม่
อ๋อทำพิธีใหม่ก็เลยมีวัว มีช้างมีม้าแล้วก็มีวัวนะคะ ฮะ อาจจะเป็น แล้วแต่ลักษณะของแต่ละหมู่บ้านหรือเปล่า
มีหน่อเงินหน่อคำ
นะฮะค่ะหน่อเงินหน่อคำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถังจัดนะคะอันนี้ก็เล่าเรื่องประวัติพระพุทธเจ้าเนาะอันนี้คือ ชายผู้ไถนาแล้วกลายเป็นเงินเป็นทอง ก็จะมีหลากหลายแบบนะคะนี่ แล้วอันนี้ อุ้ย อันนี้ก็จะเป็นเจ้าภาพนะคะว่าเจ้าภาพเกิดปีอะไรก็ทำทางจัดแล้วก็ ขี่สัตว์ นั้นนั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะว่าที่เราทำบุญนะอะไรอย่างนี้เราก็ต้องมีนะคะนี่มีหลากหลายอย่างเลยนะก็จะให้ทุกคนได้ดูนี่ มีเล่าประวัติหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะอันนี้ก็จะเป็นถังจัดเนาะ ศิลปะ ก็จะประมาณนี้นี่ คนที่มาร่วมทำบุญก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆค่ะ วิวบรรยากาศก็โอเคประมาณนี้นะคะนี่ แล้วอันนี้ก็จะเป็น ขันหยัดน้ำนะคะไม่ใช่อันนี้คือขันถ้ำขันถ้ำคือถ้าใครอ่ะเราจะมีว่าทำเนี่ยจะแจกตามหัววัดนะคะแล้วก็หัววัดเนี่ยก็คือ จะมาขึ้น เตะธรรมที่หอพระธรรมถ้าหากว่าเตะธรรมเสร็จแล้วเราก็จะอันนี้คือตานขันถ้ำนั่นเองนะคะ ขันถ้ำเนาะ แล้วอันนี้น่าจะเป็นขันแร่งขันถ้ำนี่อันนี้คือขันแร่งขันถ้ำนี่คือตรงนี้ อันนี้คือขันแร่งก็คือสำหรับใครที่มีเนนน้อยนะคะเนนน้อยแล้วก็ยังไม่สามารถขึ้นไปเทศนาธรรมได้เพราะฉะนั้นก็เลย นี่นะคะทำบุญด้วยการ ให้ขันแร่งขันแร่งก็คือจะประมาณนี้นะคะ หน้าตาประมาณนี้ค่ะอันนี้คือขันถ้ำนะคะขันถ้ำก็จะมีเครื่องทุกๆอย่าง หลายสิ่งหลายอย่างนะคะแล้วก็จะมีเงินด้วยค่ะทุกคนมีเงินด้วยนะคะ นี่ มีเงินด้วยมีเงินด้วยเงินจำนวนมีทั้งเงินไทยแล้วก็เงินจีนด้วยเงินไทย500และ 1,000 1,500 บาท 10,000 จาดกับอีก100หยวน แล้วก็มีเครื่องต่างๆนะคะนี่อันนี้คือขันถ้ำอันนี้คือขันแล่งนะคะ นี่ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะประมาณนี้แล้วก็ จะพาทุกคนมาดูทางนี้ทางนี้ก็จะเป็นผ้านวลนะคะสำหรับใครที่มานอนวัดด้วยก็จะแจกผ้านวลคนละฝืนนั่นเองค่ะประเพณีที่นี่เขาจะมีเป็นแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็วุ่นวายช่วยกันจัดนะคะ ในการจัด เสื้อผ้านี้มันก็ต้องหลายคนนะเนาะเพราะฉะนั้นมันก็สลับกันมันก็ นู่นนี่นั่นเยอะนะคะก็เลยต้องช่วยกันจัดแบบหลายๆคนหน่อยนะคะ และอันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะจะเข้าไปถ่ายให้ทุกคนได้ชม นี่ ตัวอย่าง1ท่าน2ท่านประมาณนี้นะคะ ก็จะมี ทุกๆอย่างเนาะแล้วก็จะมีป้ายชื่อแล้วก็มีรูปด้วยนะคะ ช่วยกันจัดก็ประมาณนี้ค่ะตะกี้ไม่ ยังไม่มีตัวอย่างให้ทุกคนได้ชมเพราะฉะนั้นก็เลยกลับมาถ่ายให้ทุกคนได้ชมอีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็คือตัวอย่างค่ะ จะพาทุกคนมาดูด้านนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นอุปคุตนะคะแต่หออุปคุตเนาะแต่ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ใส่เครื่องอะไรเลยสักอย่างนะคะเดี๋ยวจะมีการใส่เนาะ แล้วก็จะเอาไปลอยในวันที่หยาดน้ำนะคะตอนเช้าๆวันในวันที่หยาดน้ำนะคะ ถ้าไม่มีไม่ได้นะคะเราต้องมีนะคะอันนี้ก็จะเป็นประเพณีอย่างหนึ่งของเชียงตุงค่ะเราเป็นแขกที่มาร่วมทำบุญเราก็จะมา เขาเรียกว่ามาตานที่ตรงนี้นะคะแล้วก็ในการที่เราตานนั้นเราก็จะมีผ้าเช็ดหน้าแจก1ผืนด้วยนะคะ จะมีผู้คอยเขียนชื่ออะไรประมาณนี้นะคะ จะมาถ่ายให้ทุกคนได้ชมที่ตรงนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นโคมไฟยักษ์นะคะแล้วเราก็จะมีการห้อยเครื่องต่างๆนะคะขนมนมเนยของใช้ต่างๆ ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ในวันที่เราหยาดน้ำเราก็จะปล่อยโคมไฟยักษ์อันนี้นะคะแล้วก่อนที่เราจะปล่อยเราก็จะมีการใส่ประทัดใส่เงินอีกต่างหากนะคะอันนี้คือเครื่อง คร่าวๆเดี๋ยวจะมีการใส่อีกนะคะแล้วอันนี้ก็จะเป็น โคมไฟยักษ์นั่นเองค่ะในการตั้งธรรมเราต้องมีโคมไฟด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็น ในวัดนะคะเดี๋ยวน้องแก้วจะถ่ายให้ทุกคนได้ชมประมาณนี้แล้วจะไปงาน ที่2ต่อนะคะนี่ จะไปต่องานที่2แล้วนะคะ เราลุ้นกันว่างานที่2คืออะไรยังไง และอันนี้ก็จะเป็นวัดที่2นะคะ คือ มาเนี่ย ก็คิดว่าจะมาสายแล้วก็คิดว่าจะไม่ทันโคตานขึ้นวัดแล้วนะคะพอมาถึงก็คือทันค่ะสรุปคือทันนะคะนี่ วัดที่สองนี่ก็จะเป็นวัดหมู่บ้านไหลไข่นะคะก็คือวัดหมู่บ้านน้องหอมหนุ่มนั่นเองค่ะ เขากำลังนำโคตานเข้าวัดมานะคะ มันก็เหมือนตะกี้เนาะแต่ว่ามันแค่เปลี่ยนสถานที่กันแค่นั้นเองนะคะแต่โคตานก็น่าจะไม่เหมือนกันหรือเปล่าหรืออะไรยังไง มันก็จะมีคล้ายๆกันแต่แตกต่างกันไป อย่างละนิดอย่างละหน่อยประมาณนั้นนะคะ หมู่บ้านที่สองค่ะ หมู่บ้านไหลไข่นั่นเองนะคะ การมาร่วมเอาโคตานขึ้นวัดนั้นส่วนมากก็จะเป็นการใส่ชุดขาวนะคะ วันนี้น้องแก้วก็เลยเปลี่ยนเป็นสีขาวหมดเลยเนาะ และแล้วก็คือนี่ค่ะในงานนี้ก็จะมีมาขายของด้วยขายของกินนะคะ นี่ หมู่บ้านไหลไข่นะคะทุกคน หมู่บ้านไหลไข่ไหลไข่ค่ะ ขายรองเท้าแล้วตอนนี้คุณแม่ก็อุดหนุนรองเท้าไป2คู่ของคุณแม่คู่หนึ่งแล้วก็ของคำทิพย์คู่หนึ่งนะคะ และแล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นนี่ตะกี้ไม่เห็นนะคะว่าขายอะไรบ้างเนาะ นี่ก็เลยถ่ายให้ทุกคนได้ชมอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่ หลังจากที่เอาโคตานขึ้นวัดเสร็จแล้วก็ นี่ก็จะเป็นในวัดมาถึงที่ตรงนี้ก็เจ้าภาพกำลัง นั่งถ่ายรูปด้วยกันนะคะแต่ว่าหอพาที่นี่จะแตกต่างจากที่ตะกี้นะคะ หอพาที่นี่จะเป็นหอพาขี้ผึ้งนะคะหอพาขี้ผึ้งนะคะก็จะ เป็นสีทองเหลืองอร่ามเลยนะคะ นี่ และโคตานก็ จะแตกต่างกันออกไปอย่างละนิดละหน่อยละนิดละหน่อย <laughs> ประมาณนั้นนะคะนี่ ให้ทุกคนได้ชม ประมาณนี้นะคะ และอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศข้างหลังเนาะก็จะมีการเลี้ยงข้าวนะคะผู้ที่มาร่วมทำบุญนะคะ คนก็เยอะอยู่นะคะเยอะอยู่จริงๆปกติถ้าหากว่าเราตั้งธรรมเนี่ยก็จะมีคนมาร่วมงานเยอะๆแบบนี้เนาะเวลาที่เราตั้งธรรมเนี่ยเราจะต้อง ส่งการ์ดเชิญเยอะๆต้องมีการ์ดเชิญเยอะๆนะคะเพราะว่าเราจะเว้นใครไม่ได้นะคะเรามีธรรมเนียมว่าจะไม่เว้นใครนะ คนที่เรารู้จักคนที่แบบเป็นญาติอะไรแบบนี้ก็คือต้องเชิญมาทั้งหมดนั่นเองนะคะ ตอนนี้ที่ตรงนี้ก็กำลังจัดต้นโคนะคะแล้วก็จะจัดหม้อเงินหม้อทองด้วยนะคะ การจัดแต่ละที่ก็จะแตกต่างกันออกไปอย่างละนิดอย่างละหน่อยเนาะ คือ หอพาเนี่ยหอพาเนาะก็จะมีขลัดเหยิงมีขี้ผึ้งแล้วก็มีขลัดค่ำนะคะก็คือเป็นสีทองทั้งหมด มีหลายสิ่งหลายอย่าง หลายแบบนะคะ และจะพาทุกคนมาดูทางนี้อันนี้คือหออุปคุตถ้าหากว่าหอพาของเรานั้นเป็น เป็นขี้ผึ้งหออุปคุตก็จะต้องเป็นขี้ผึ้งนะคะถ้าหากว่าหอพาเราเป็นยังไงหออุปคุตก็จะต้องเป็นแบบนั้นเนาะและพาทุกคนมาดูตรงนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็น อย่างที่เคยไปตะกี้ที่พาทุกคนไปดู ของที่จะทำบุญให้กับผู้ล่วงลับนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือจะจัดไว้เป็นถุงเป็นถุงแบบนี้เลยนะคะนี่ ประมาณนี้ค่ะรวมๆแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ
และแล้วตอนนี้น้องแก้วก็ได้พาทุกคนนั้นไปชม ประเพณีการแห่โคตานขึ้นวัดที่เชียงตุงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ การแห่โคตานที่เชียงตุงนั้น มันก็จะมีองค์ประกอบอะไรหลาย ๆ อย่างเนาะก็ไม่แน่ใจว่าที่ไทยจะมีแบบนี้หรือไม่นะคะ ก็ฝากคอมเมนต์ บอกน้องแก้วด้วยนะคะ และวันนี้น้องแก้วก็ได้พาทุกคนนั้นไปชมอะไรหลาย ๆ อย่างเนาะเอาว่าเราขึ้นวัดแล้วเรามีการทำอะไรบ้างแล้วก็จัดอะไรบ้างนะคะ พาทุกคนไปชมบรรยากาศในงานมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะก็เป็นประเพณีอันดีงามของเชียงตุงเรานะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาทุกคนไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้น้อง Buakaew ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้น้อง Buakaew ก็ไล่ป้าปีๆน้องๆเฮากาต้วยการเอาโคตานคืนวัดค่ะตีเจียงตุงเฮาค่ะ เป็นประเพณีอันดีงามของเจียงตุงเฮาค่ะแล้วก็เมื่อต้วยว่า เวลาเฮาเอาโคตานขึ้นวัดเดี๋ยวนั้นเฮาตี้โลเฮ็ดซังค่ะ ก็เมื่อตวยมาเรียบร้อยเย้าเหมือนนี่เนาะ สำหรับคลิปนี้ น้อง Buakaew ก็ตี้ขอลาปี้ๆ น้องๆ เฮาไว้กะอี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งปันน้อง Buakaew พ่องค่ะ สำหรับเหมือนนี่ก็ မႂ်ႇသုင်ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันในคลิปใหม่นะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ